วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเฮ็ดไส้หมูใส่แย่ยางบ่ให้มีกลิ่นให้แบบใดบ่ให้มีกลิ่นนะครับ ล้างนะครับเพื่อดับกลิ่นคาวล้างข้างในก่อน เกลือสองช้อนโต๊ะ ล้างข้างในก่อน ล้างให้คราบคาวมันออกให้กลิ่นคาวมันออก ล้างไส้ล้างเกลือออก มันจะเค็มเกินไป ล้างไส้ออกล้างเกลือออกนะครับ สักสองน้ำ นี่นะครับอันนี้ก็เอาออกทั้งหมด เพื่อเก็บ กลับไส้ออกมา วิธีการกลับไส้ก็อย่างนี้ เปิดน้ำใส่นิดนึง ให้มันหนัก ใส่เยอะก็ยิ่งดีถ้าใส่ได้ นี่กลับไส้กลับ กลับเอาด้านในออกครับ เพื่อที่จะล้าง ทำความสะอาดด้านใน นี่อย่างนี้เราก็ต้องล้างออกเอาออกให้หมด ถ้าใครไม่ชอบน้ำมันก็ดึงน้ำมันออกได้นี่อันนี้นะครับถ้าไผว่ามักน้ำมันก็ดึงออก ถ้าคนว่ามักน้ำมันนะครับที่ติดใส่นี่ก็สามารถดึงออกได้ ออกดึงออกเลยดึงออกแบบนี้ อืมดึงออกแบบนี้อ่ามันก็จะเหลือแต่ไส้แต่เราจะเอาน้ำมันไว้ แต่ว่าต้องล้างให้สะอาดอย่างนี้ก็ต้องล้างออกแบบนี้ก็ต้องล้างออก เวลากินไม่ได้หอม นี่ เลื่อนดูว่าตรงไหนมันมี มีเศษ ทรายไหมเศษดินไหม เอาออกให้หมด อ่า นี่อย่างนี้ถ้าอย่างนี้อย่างนี้ก็ต้องเอาออก พิถีพิถันหน่อยนะครับเพราะว่ามันมี เป็นไส้มันมีกลิ่นเหม็น หรือ ได้มาแล้วอันนึง นึงก็เอาไว้ก่อน แล้วกลับด้าน อันนี้อันนี้มันข้างในนี่หว่า อันนี้เมื่อกี้มันไม่มีน้ำมันแล้วตรงนี้ ใช้ไม่ขาดตรงนี้นะโอเค อย่างนี้อันนี้ อันนี้ใหญ่กลับกลับง่ายก็ไม่ต้องใช้น้ำก็ได้ ถ้ามันขาดมันก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยตัดออกแล้วก็กลับใหม่ อันนี้นะ อย่างนี้ก็ต้องเอาออกให้หมดนะครับ ที่ล้างออกให้หมด แล้วไปกินมันนิด เอ๊ะมันจะได้ บกินถือกันนี่ครับกลับเข้ามาข้างในเพื่อล้างทำความสะอาดข้างในอีกเทียนึงครับพอดีเพราะว่าเขาเฮ็ดมาจากร้านเนี่ยเขา เขาบ่ได้สะอาด เขาเฮ็ดฟาวๆ นี่ครับดึงดึงออกเลย นี่ ไอ้บ่มักน้ำมันก็ดึงน้ำมันทิ้งเต็ปต่อไปหมักครับใส่ใส่ทับพี่ใส่ช้อนก็ได้แต่ว่า KAMSANYA นี่ใส่ตอนติดมือแม่ให้มา นี่นะครับมันจะก่อกับน้ำมัน ที่ว่าบ่เอาน้ำมันออก หลังจากหมักเสร็จ หลังจากหมักเสร็จเขาให้ให้กลับใส่เข้าไปคืนครับให้น้ำมันมันอยู่ข้างใน ให้น้ำมันมันอยู่ข้างในเพราะว่า เวลาไปย่าง ไฟมันจีบ่ น้ำมันจีบ่ได้ล้นใส่ไฟ มันจีย่างง่าย แล้วแต่สูตรไผหมักอหย่างนะครับใส่วงใส่ไวใส่หยังกันแล้วแต่กลับไปเราแต่บ่ต้องกลับกลับเบิดคือกันตอนแรกกลับให้มันเป็นสองสองชั้น แต่ขั้นตอนนี้กลับยากแน่ นี่นะครับที่ว่าบ่เอาบ่เอาน้ำมันออกครับเครื่องมันจะก่ออยู่กับน้ำมันแบบนี้แล้วเขาก็กลับเข้าไปคืน กลับด้านให้น้ำมันกับเครื่องอยู่ข้างใน แต่ทำให้มันเป็นสองชั้น อย่าลืมกดไลค์กดซับชิงไข่ให้อายน้ำเด้อ